พอเราลงเครื่องนะคะ ก็จะมีเขียนป้ายบอกทางไปขึ้นรถบัสนะคะ เนี่ยค่ะ ดาด้าก็จะเดินไป ตรงประตูทางออกหมายเลข6นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้อ่านป้ายแล้ว เขาบอกว่าไปขึ้นรถบัสตรง ประตู6นะคะ ซึ่งอยู่อีกมุมตึกหนึ่งนะคะ เราก็จะเดินเรื่อยๆนะคะ ก็จริงๆก็จะมีป้ายบอกตลอด เราพยายามสังเกตนะคะ ที่เขาเขียนบอกนะคะ
นี่ฝั่งนี้ประตู8ประตู6ต้องไปอีกฝั่งนู้น
ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ ก็เราก็จะเดินไปอีกนะคะ
ทางออก
8 7นะคะ ของเราก็ เราต้องเดินไปอีกประตูนึงนะคะ
นี่ไงประตู6
นี่เจอแล้วนะคะ เขาก็จะมีเขียนบอกนะคะว่ารถโดยสารประจำทางนะคะ เราก็ออกประตูนี้เลยนะคะ รถบัสนะคะก็จะมีหลายคันหลายสายให้เราดูป้ายนะคะ ว่าเราจะไปเส้นทางไหนนะคะ ดาด้าก็จะไปเป็นคัน A2 นะคะ วันนี้เพราะว่าจะไป MRT นะคะ นี่ ก็ขึ้นรถก็จะมีพนักงาน มาเก็บเงินนะคะ มีตั๋วให้เราวันนี้ก็จ่ายไป 30 บาทนะคะ นี่ถึงแล้วนะ เราลงรถบัสก็จะเดินไปที่สถานี รถ MRT นะคะ ก็จะเห็นป้ายไกลๆอยู่ ก็เดินไปนิดนึงนะคะ นะ ป้ายที่แอบๆอยู่นะคะ ดาด้าลงที่สถานีสวนจตุจักรนะคะ ก็เป็นสถานีที่ใกล้ที่สุดนะคะ ที่รถบัสผ่านที่เราสามารถจะต่อรถ MRT เข้าเมืองได้นะ เราจะไปหัวลำโพงก็ได้ หรือจะไปเส้นไหนก็ได้นะคะ ที่รถผ่านนะคะ ดาด้าก็สัมภาระเยอะนิดนึงนะคะ กระเป๋าใบใหญ่ วันนี้ดาด้าจะไปบางแคไปนครปฐมแล้วก็ไปราชบุรีนะคะ ก็เลยมาเส้นนี้นะ ดาด้าจะไปสุดสายของรถ MRT เลยนะคะ เขาก็จะมีป้ายบอกนะคะ ว่าจะไปขึ้นรถตรงไหนนะ อันดับแรกพอเรามาถึงเราก็จะมาดูเส้นทางก่อนนะคะ ดาด้าจะไปหลักสองนะคะ สุดสายของ MRT เลยนะ นี่ค่ะ ก็กดเลือกแล้วก็หยอดเหรียญ พยายามจะเตรียมเหรียญมาให้เรียบร้อยนะคะ หรือว่าเป็นใบก็ได้ แต่เวลาที่เขาทอนเขาจะทอนออกมาเป็นเหรียญนะคะ ดาด้าก็หยอดเหรียญ10ไป4เหรียญนะคะ แล้วก็ เหรียญบาทนะคะ 2เหรียญ นี่ก็จะมีชิปดำๆออกมาแบบนี้ เราก็เอาชิปนี้เดี๋ยวเราจะ เข้าไปใน รถไฟฟ้าใช้บริการรถไฟฟ้านะคะ ก็แตะบึ้ง
เอ้า
ดาด้าไปผิดนะคะ จริงๆมันอยู่ด้านนี้นะ <laughs> ชิปเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเก็บไว้นะ เพราะเราต้องหยอดตอนออกนะคะ เดินไปเราก็ดูนะคะว่าทางขึ้นรถไฟเนี่ยไปทางไหนแล้วก็ดูขบวนรถด้วยนะคะว่า เราจะไปไหนของเราเนี่ยไปเส้นทางไหนนะคะดาด้าก็มาดูเส้นทางเดินรถนะคะดูได้แป๊บเดียวนะรถไฟมาพอดีเลยค่ะ เนี่ยดาด้าก็ไปเส้นนี้แหละเส้น บางซื่อนะคะ
รถมาพอดี
รถมาพอดีเลยรีบๆรถเกือบไม่ทันนะคะ
เร็วๆรถมาพอดี
ตึ้งเดียวก็ถึง
ชานชาลาหนึ่ง
ยังไม่ถึง
ถ้าไปหัวลำโพงก็ไป
สถานีหลักสองนะคะดาด้าต้องลงเพื่อต่อรถนะคะแต่ว่าไม่ได้ซื้อชิปเพิ่มไม่ได้ซื้อตั๋วเพิ่มนะคะ นี่ก็มาดูว่า
อะไร
เราก็ดูนะคะว่าเราจะไปหลักสองเนี่ยเราจะขึ้นชานชาลาตรงไหนนะคะ
เรียน
นี่
น่าจะเขียนว่า
ทางออกทางเดินที่จะไปชานชาลานะคะ
เราจะลงไป
ของเราเป็นชานชาลาที่1นะคะเพื่อไปสถานีหลักสองนะ สำหรับคนที่จะไปหัวลำโพงหรือไปที่อื่นๆดาด้าเคยมีแชร์เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าหลายปีเดี๋ยวค่อยแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ
ไป
อันนี้ดาด้าจะไปหลักสองนะก็ชานชาลา1นะคะ เรามีตั๋วอยู่แล้วเราก็ขึ้นได้เลยนะคะ
สถานีต่อไป สถานีบางไผ่ประตูรถจะเปิด
นี่บรรยากาศบนรถไฟนะ เสร็จแล้วทางออกก็หยอดชิปนั่นนะคะชิปดำๆของเรานั่นนะคะ ลงไปในรูแล้วก็เพื่อเดินออกทางออกนะคะตรงชานชาลานะคะ